เวลาจะฟิตหุ่นทีไรมีแต่คนก็บอกว่าอกไก่อกไก่อกไก่โอ๊ยกินจนเบื่อแล้ว วันนี้มินจะพามาเลือกอาหารในเซเว่นที่โปรตีนสูงหาซื้อง่ายสะดวกมากๆ ไปดูกันค่ะ มาเลยอย่างแรกที่หาซื้อได้นั่นก็คือไข่ต้มค่ะเธอไข่ต้มจริงๆมันมีแพ็คที่เป็น2ฟองเนาะก็คือควรจะกิน2ฟองฟองเดียวมันน้อยไปหน่อยนะคะไข่ตุ๋นก็สามารถทานได้แต่ว่าต้องบอกนะว่าไข่ตุ๋นในร้านสะดวกซื้อเนี่ยโซเดียมค่อนข้างสูงนานๆกินทีได้แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆไข่ตุ๋นได้เช่นกันนี่ไงเธอนมโปรตีนสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ฮูเล่สามารถทานได้อันนี้ให้โปรตีนก็คือ33กรัมไม่ได้หมายความว่าให้กินแทนอาหารทานควบคู่ไปได้ถ้าวันนั้นกินโปรตีนไม่พอนะตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีเช่นกันค่ะ ปลากระป๋องค่ะปลากระป๋องก็สามารถทานได้ถึงแม้ว่าจะโซเดียมอยู่บ้างซึ่งต้องบอกว่าอาหารทุกอย่างในโลกใบนี้ยังไงต้องมีโซเดียมอยู่แล้วเนาะเพราะต้องปรุงถูกไหมคะแต่เวลาการกินของมินคือมินจะตักมาแค่ตัวเนื้อปลานะคะแล้วก็ทานคู่กับผักทานคู่กับข้าวก็ปลากระป๋องเป็นทางเลือกที่ดีและสุดท้ายนั่นก็คือนี่เลยค่ะทูน่านะคะทุกสามารถเอาไปทานคู่กับน้ำพริกในเซเว่นก็ได้หรือเป็นไปได้ก็พกน้ำพริกซังกุงค่ะตึงๆนี่ขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะไปหาซื้อแล้วกินคู่กับทูน่าได้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยไขมันต่ำนะคะโปรตีนสูงมากให้พลังงานเพียงแค่60แคลเท่านั้นค่ะข้าวก็สามารถทานได้ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องข้าวสวยข้าวขาวนะคะทานได้หมดเลยเพียงแค่คุณเลือกทานให้เป็นรับรองเลยค่ะว่าการฟิตหุ่นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของมินอย่างนี้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามมินไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ